สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็เป็นวัน
วันนี้นะคะก็เป็นวันสอบเข้าของน้องๆ ที ยู แปดห้า นั่นเองค่ะโควต้านาฏศิลป์
ใช่ค่ะวันนี้เป็นวันสอบโควต้านั่นเองนะคะ อันนี้ฝ่ายลงทะเบียนใช่ไหมคะ
นี่ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆตอนน้องๆเนี่ยทยอยมาลงทะเบียนกันนะคะ
ชื่ออะไรคะ
พลอยดาวค่ะนักเรียนโควต้านาฏศิลป์รุ่นที่ แปดสิบสาม ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะตอนที่ที่พลอยดาวสอบ
ตอนเราสอบเราแบบตื่นเต้นมากเพราะว่าแบบว่าคนมันก็เยอะมากใช่ไหมแบบมีผู้ปกครองมีครูอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็แค่คิดว่าแบบทำให้ดีที่สุดเท่าที่แบบตัวเองเตรียมมาอะไรอย่างงี้ก็พอ
ไหนให้กำลังใจน้องๆหน่อยค่ะ
ก็เรารู้ว่าแบบมันเป็นสถานการณ์ที่แบบว่าเครียดแล้วก็กดดันมากแต่ว่าแบบอยากให้ทุกคนแบบทำให้ดีที่สุดของตัวเองก็พอคิดว่าแบบตัวเองเก่งที่สุดแล้วอะไรเงี้ยก็พอแล้ว
ขอบคุณค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเดียค่ะ
แล้วแบบตอนที่เราสอบนี่รู้สึกยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นตื่นเต้นมากตอนนี้ก็ตื่นเต้นไม่รู้ตื่นเต้นอะไร
อ่ะให้กำลังใจน้องๆค่ะ ให้กำลังใจน้อง
ก็ สู้ๆค่ะ <laughs> ตอนแรกเราเล่นเราเล่นก็แบบว่าเออก็เชื่อแหละว่าน้องซ้อมมากันเต็มที่ก็แบบวันนี้ทำให้เต็มที่ที่สุดแบบว่าแบบทำให้ดีไปเลยเราให้ลำลำให้เต็มตัวก็สู้ๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเพชรจ้าค่ะ
คิดว่าวันนี้เตรียมตัวมาดีไหมคะ
ต้องต้องดีค่ะ
มั่นใจไหม
มั่นใจ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากค่ะ
สู้ๆนะคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อข้าวปุ้นค่ะ
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
อืม
คิดว่าเราเตรียมตัวมาดีไหมทำได้ไหม
แน่นอนค่ะต้องเต็มที่ค่ะ
สู้ๆ
สู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะ รู้สึกยังไงบ้างคะมาสอบวันนี้ ตื่นเต้นเอ้ยเบอร์หนึ่งด้วยนะคะเนี่ย ตื่นเต้นเตรียมตัวมาดีไหมคะ คิดว่าเตรียมตัวมาดีไหมคะ
แน่นอน
คิดว่าเตรียมตัวมาดีไหมคะ มั่นใจไหมคะ
มั่นใจ
อ๋อค่ะขอบคุณค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไร
อันดามันค่ะ
อืม
ตื่นเต้นไหมคะ
รู้สึกยังไง
ตื่นเต้นอยู่ค่ะ
อุ้ยเบอร์สิบหกเลยเบอร์สุดท้าย กดดันไหมกดดันไหม
กดดันอยู่นิดนึงค่ะ
คิดว่าตัวตัวเองเตรียมตัวมาดีไหมคะ
ก็พอสมควรนะคะ
ก็สู้ๆนะคะ ขอให้ทำได้
ขอบคุณค่ะ
ไว้เจอกันค่ะ
ทำเต็มที่
ชื่อกวางค่ะชื่อดีนี่ค่ะ
วันสอบตื่นเต้นไหมคะตอนนั้น
ตอนนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยค่ะยังไม่หายตื่นเต้นเลย
โหจริงเหรอคะ
เหมือนเราสอบเองอีกรอบ ใช่ค่ะตื่นเต้น
แล้วแบบฝากถึงน้องๆ ที ยู แปดห้า ที่จะสอบเข้าโควต้านาฏศิลป์หน่อยค่ะ
สู้ๆนะคะสู้ๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ
มันต้องมีคนนั่งโฟไปนั่งดีให้โฟไปอยู่ตรงนี้ให้มันเต็มๆเย้เกลียดเหมือนน้องเต้นอาราบิกเลย
เฮ้ยโอ้โห สวยอ่ะ แสงมาหน้ามืดไปหนึ่งหนึ่ง
และในช่วงบ่ายจะเป็นการสอบเพลงบังคับ โดยเพลงบังคับ เป็นสี่กลุ่มนะคะ ตาม
ชื่ออะไรคะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเกสค่ะ
สอบไปแล้วเป็นไงบ้าง
ตื่นเต้นมากคือขาสั่นมากๆเลยค่ะ
แล้วคิดว่าทำได้ไหมมั่นใจไหม
แน่นอน
<laughs> อ๋ออยากอยากบอกอะไรกับเพื่อนๆคนอื่นไหมคะเนี่ยสอบเป็นคนแรกเลยค่ะเนี่ย
ตื่นเต้นมากสู้ๆนะคะ ตื่นเต้นมากสู้ๆเลย
ชื่ออะไรคะ
เอ่อชื่อเล่นโซดาครับชื่อจริงกันทรัตน์จันทรัตน์ครับ
แล้วแบบเป็นไงสอบแล้วออกมาแล้วรู้สึกตื่นเออหายตื่นเต้นไหมโล่งไหม
ก็รู้สึกโล่งขึ้นนะครับแต่ว่าอยู่ในห้องสอบก็ค่อนข้างตื่นเต้น
แล้วแบบมั่นใจไหมมั่นใจไหม
ถามว่ามั่นใจไหมจริงๆมันก็ห้าสิบห้าสิบครับเพราะว่าผมคิดว่าทุกคนที่มาที่นี่ก็มีความเก่งแตกต่างกันแต่ว่าเอ่อเมื่อเข้าไปในห้องอะครับใครจะดึงจุดเด่นหรือใครจะแสดงจุดด้อยออกมามันอยู่ที่ตัวบุคคลในห้อง
อื ม อืมก็สู้ๆนะ
ขอบคุณ
น้องชื่ออะไรคะ
บ๊ายบาย
ชื่อสกายค่ะ
อืม แล้วนี่สอบไปหรือยังเนี่ย
สอบเสร็จแล้วค่ะ
รู้สึกยังไงมั่งตื่นเต้นไหมตอนสอบ
ตื่นเต้นค่ะ
อืมเตรียมตัวมาดีไหม คิดว่าเตรียมตัวมาดีไหม
คิดว่าพร้อมอยู่ค่ะ
กรรมการใจดีไหมดุไหม
ก็ตื่นเต้นค่ะ แล้วก็กรรมการก็นิดหนึ่ง
<laughs> ก็สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณค่ะ
<laughs>
น้องชื่ออะไรคะ อ๋อแล้วนี่คือสอบไปแล้วใช่ไหมแบบรู้สึกยังไงบ้างแบบว่าจิตใจตอนนี้
ก็โล่งค่ะ
อือหือโล่งมาก
น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อไมค์ค่ะ
เป็นไงคะสอบไปแล้วเป็นไงบ้าง
รู้สึกโล่งเลยค่ะ เข้าไปแล้ว อาจารย์ทุกท่านใจดีมาก
จริงเหรอคะ เราคิดว่าเรามั่นใจไหม
มั่นใจค่ะ
ทำเต็มที่แล้วใช่ไหมอืม ก็สู้ๆนะขอให้ติด
อะไรเหรอ
เบบี
ข้าวค่ะกินข้าว เฉลยไม่หรอ
ตอนนี้ก็คือพักเที่ยงนะคะ อันนี้ก็มันย้อนแสง พักเที่ยงแบบพักบ่ายพักแบบ แบบจะนอนแล้วสำคัญน้องดีดี ไม่ไหวมันให้คนฟัง มันต้องมีอะไรนะแบบ ยากๆอะ
ร้อนมาก คอนเทนต์นะคะ แต่เราขายเรียงแต่เราก็ไม่
นี่
ไปยิ้มแม้เป็น แต่ชีวิตแต่ชีวิต
ที่ไหน นะคะคือการสอบช่วงบ่าย
คือเพลงบังคับนะคะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อชาตยาสุวรรณานุกิจค่ะ ชื่อเล่นชื่อมินนี่ค่ะ
มั่นใจไหม
พอมั่นใจอยู่ค่ะ เพราะว่ามือสั่นมาก
โล่งไหมสอบเสร็จแล้ว
โล่งมากค่ะ
ก็สู้ๆนะ พี่เป็นกำลังใจให้ตอนนี้นะคะน้องๆก็สอบเสร็จแล้ว สอบเสร็จแล้วสอบแล้ว เป็นไง
ก็
ทุกคนเก่งมาก
ทุกคนเก่งมาก รอผลแล้วก็เจอกัน
เจอกัน เจอกับการรับน้อง เจอกันนะที่แปดห้า
จ๋า
นักเก็ต
บ๊ายบาย